สวัสดีค่ะทุกคนเจอกับบิวเหมือนเคยเลยนะคะ กับช่องคุณบิวตี้ขยี้หวยค่ะ บิวฝากกดติดตามให้ช่องของบิวด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้บิวกันด้วยนะทุกคน มาต่อกันที่ดาวโจนส์ค่ะ วันที่ สี่ เดือน สิบเอ็ด นะ ขยี้กันไปเลยนะคะ หนึ่งและแปดค่ะ มาค่ะ ขยี้สองตัวเจาะกันค่ะ ขยี้ไปเลย แปด หนึ่ง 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 แปด สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า เจ็ด แปด ค่ะ สามตัวค่ะทุกคน ขยี้กันไปเลยนะ หนึ่ง สอง แปด และ แปด ศูนย์ สอง ค่ะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ สองตัวเจาะค่ะ แปด หนึ่ง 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 แปด สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า เจ็ด แปด สามตัวอีกครั้งหนึ่งค่ะ หนึ่ง สอง แปด และ แปด สอง ศูนย์ นะ
แนวทางที่บิวให้ไปค่ะ บิวจะเอาสองตัวที่บิวให้ไปวิ่งลูดสิบเก้าประตูบนล่างนะคะ แต่ถ้าหากใครตามบิวไม่ทัน เจอกันได้ที่ใน ไลน์ แอดรวยแปด วี ไอ พี ค่ะ หรือคลิกลิงก์ด้านล่าง บิวให้แนวทางล่วงหน้าหลายชั่วโมงค่ะ ดวงดีรับทรัพย์นะทุกคน